สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่ 23 พฤษภาคมเกือบจะเป็นวันศุกร์แล้วนะฮะแต่วันดีพรุ่งนี้วันศุกร์เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ตลาดการเงินเนี่ยก็ปิดทำการนะครับ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านนักลงทุนตื่นขึ้นมาแล้วก็มาดูราคาตอนเช้าเนี่ยปรากฏว่าลดลงนิดหน่อยก็ดูจะจิบจิบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าท่านที่อยู่ติดตามราคาทองคำสักตั้งแต่ 6 โมงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่ Trade ตัว Gold Futures เนี่ยจะเห็นเลยว่า ผันผวนแรงทีเดียวนะเมื่อวานนี้ที่เรียนเอาไว้ว่ามันมีโอกาสที่ราคาจะเหวี่ยงตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงแรงเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงถึงเรียนแนะนำไว้ว่า เล่น spread ไปก็ได้นะหลายท่านยังบอกว่า spread เนี่ยมันไม่ได้ไม่เสียไม่ชอบหลายท่านบอกว่าการใช้ future เนี่ยมันเป็นการ พนันล้วนๆเลยไม่ค่อยน่าสนใจแต่เมื่อวานนี้ถ้าหากว่าท่านตาม future นะฮะท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้ท่านได้รับกำไรพอสมควรเลยนะฮะไม่ว่าท่านที่จะ ใช้ future ในการบริหารพอร์ตควบคู่กับทองคำแท่งไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรโดยใช้วิธีการ spread อย่างที่เรียนเอาไว้แล้วหรือแม้แต่กระทั่งท่านที่เป็นนักลงทุนทางเดียวเนี่ยเก็งกำไรล้วนๆเลยใน future เนี่ยจะซื้อจะขายเนี่ยจากแนวรับถึงแนวต้านก็จะเห็นเลยว่าเมื่อวานนี้ให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจทีเดียวนะครับผมถึงเรียนว่า ลองเปิดใจรับ future ด้วยนะครับเพราะว่าท่านที่ Trade ตัวทองคำแท่งเนี่ยตอนนี้เชื่อว่า อยู่สูงเหลือเกินนะครับก็ลองดู future บริหารพอร์ตกันด้วยนะครับ สำหรับราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าท้ายที่สุดปิดตลาดเนี่ยหายไป5เหรียญจิ๊บจิ๊บ5เหรียญเท่านั้นเองนะครับปิดตลาด 1,370 เหรียญส่วนราคาโลหะเงินนี่ก็ หายไปแค่17 เซนต์ไม่มากนะครับปิดตลาด22เหรียญ21 เซนต์แต่ในระหว่างทางเนี่ยขึ้นไปแรงเลยนะฮะทั้งทองคำแล้วก็โลหะเงินเอาทองคำเป็นหลักแล้วกันนะครับ ทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงระหว่างวันเนี่ยทรงตัวปรับฐานลงมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงแนวรับนะฮะแนวรับเมื่อวานนี้ผมเรียนได้ประมาณสัก 1,365 เหรียญแต่ว่าก็ลงมาไม่ถึงนะครับปรากฏว่าก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่ช่วงสัก6 โมงทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยขึ้นไปสูงสุดประมาณสัก 1,410 เหรียญเบรกขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านที่เรียนเอาไว้ว่ามันถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณในทางบวกว่าราคาอาจจะกลับขึ้นไปนู่นเลยฮะ 1,440 1,450 นะฮะแต่ปรากฏว่าขึ้นไปใกล้ๆแล้วก็มีแรงขายกลับออกมาประเด็นที่ทำให้ราคาทอง ดีดตัวขึ้นไปแรงเนี่ยก็นั่นแหละครับเรื่องของประธานธนาคารกลางสหรัฐเบนเบอร์นันเก้บิ๊กเบนของผมเนี่ย เขาก็ออกมา แถลงนะครับให้กับ เขาเรียกว่าเป็นกรรมาธิการการเงินของสหรัฐและกันเป็นสภาผู้แทนกับสวของเขาเนี่ยมานั่งฟังเบอร์นันเก้แถลงปรากฏว่าเบอร์นันเก้ก็แถลงในลักษณะที่ประเมินเอาไว้นะฮะว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังฟื้นตัวในระดับที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ละเรื่องของการจ้างงานยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าการจ้างงานเต็มที่ตลาดแรงงานที่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าฝีมือของเบอร์นันเก้พูดเหมือนกับว่าฝีมือของเขาแหละเรื่องของการทำ QE นี่แหละฮะเป็นตัวทำให้ตลาดแรงงานเริ่มฟื้นตัวแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจเรื่องของการลด การใช้จ่ายทางการคลังอาจจะกลับมากดดันเศรษฐกิจสหรัฐอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วก็เห็นควรว่าจะต้องมีการทำ QE ต่อไปพูดเหมือนที่ผมพูดเมื่อวานนี้เลยผมเป็นประธานเฟดก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยฟื้นตัวขึ้นไป <coughs> ค่อนข้างแรงนะครับขึ้นไป <coughs> ถึง 1,400 ประมาณ 1,400 ถึง 1,410 เหรียญก็นักลงทุนก็ประเมินในลักษณะที่ว่า QE จะมีอยู่ราคาทองลงมาเยอะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปแต่พอขึ้นไปถึงแนวต้านเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็มีลูกน้องของบิ๊กเบนนี่แหละออกมาดับฝันปรากฏว่าในรายงานการประชุมของเฟดในการประชุมครั้งหลังสุดเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ของเฟดบางรายนะครับเขามองว่าการทำ QE เนี่ยมันใช้มาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยถ้ามีการทำ QE ต่อไปมีการเพิ่มเงินเข้าสู่ระบบต่อไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเงินเฟ้อระยะยาวนะครับอันนี้คือในเรื่องของทางทฤษฎีเอาเป็นว่าเขาเสนอว่าควรที่จะมีการปรับลดการทำ ลดปริมาณการทำ QE ลงแล้วก็ มีการพูดถึงเรื่องของกรอบระยะเวลาว่า อาจจะมีการทำยุติการทำ QE ในอนาคตนะครับแล้วเขาก็เสนอว่า ให้ พิจารณาทบทวนว่าจะต้องมีการยุติการทำ QE หรือ ลดปริมาณการทำ QE ตั้งแต่ในการประชุมของเฟดครั้งหน้าถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มดีขึ้นซึ่งตัวเลขหลักๆที่เขาพิจารณาเนี่ยก็คือเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็สัปดาห์ปลายเดือนก็จะมีการรายงานตัวเลขพวกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยไปมองว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เบอร์นันเก้แถลงเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการประชุมเฟดเดือนหน้าราคาทองคำก็เลยปรับตัวลงมานี่แหละฮะคือความผันผวนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ผมถึงเรียนว่ามันเป็นการเล่นกับข่าวเป็นการเล่นกับมุมมองของตลาดนะฮะยิ่งถ้าหากว่าราคาจะผันผวนเนี่ยการใช้ spread ในตัว future เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าท่านมี spread เอาไว้ ระดับราคาใดราคาหนึ่งนะครับปรากฏว่า ขึ้นไปถึงแนวต้านที่นำเรียนออกมาสัก 1,400 1,410 เหรียญเนี่ยท่านก็ปิดสถานะซื้อออกไปท่านมีทั้งซื้อทั้งขายถูกไหมฮะเมื่อท่านมีฝั่งซื้อปุ๊บราคาขึ้นไป 1,400 1,410 เหรียญถึงแนวต้านแล้วท่านปิดฝั่งซื้อไปท่านโฮฝั่งขายไว้ฝั่งซื้อท่านมีกำไรแล้วเงินเข้ากระเป๋าแล้วจริงๆยังไม่เข้านะแต่ว่ามีกำไรในพอร์ตแล้วอะฮะ แต่ท่านยังขาดทุนจากฝั่งขายอยู่ปรากฏว่าพอถึงแนวต้านปุ๊บท่านปิดฝั่งซื้อถือฝั่งขายท่านอาจจะเอาเงินฝั่งซื้อเนี่ยมาซื้อฝั่งขายเพิ่มด้วยมา short เพิ่มว่าง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน แล้วราคาก็ปรับตัวลงมาจาก 1,400 1,410 เหรียญเนี่ยลงมาปิด 1,370 เหรียญเนี่ยก็ลงมา 30 เหรียญปรากฏว่าฝั่งขายท่านมีอยู่ท่านก็จะมีกำไรยิ่งถ้าหากว่าท่านถัวเอาเงินที่มีกำไรจากฝั่งซื้อไปถัวฝั่งขายด้วยกำไรก็จะมี2ต่ออันนี้แหละฮะคือวิธีการเล่นในช่วงที่ตลาดมีการแกว่งตัวผันผวนผมถึงเรียนว่าใช้สเปรดเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในช่วงที่ราคาเหวี่ยงตัวขึ้นลงแรงเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าท่านใช้วิธีนี้เนี่ยก็จะสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างน่าพอใจทีเดียวนะครับส่วนแนวโน้มการเคลื่อนไหวของ ทองคำในช่วงนี้เนี่ยคงต้องเรียนว่าก็เริ่มหมดประเด็นสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะยิ่งสำหรับบ้านเราเนี่ยพรุ่งนี้เราปิดทำการด้วยแต่ทองออนไลน์ของฮั่วเซ่งเฮงก็ยังว่ากันได้ตามปกตินะยังส่งคำสั่งซื้อขายกันได้อยู่วันนี้จะมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นของเยอรมัน ก็ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่แล้วมั้งฮะยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนอันนี้ก็เฉยๆแล้วก็คงไปรอดูเรื่องของ การประชุมเฟดเดือนหน้านะฮะแล้วก็พวกรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐสัปดาห์หน้าก็เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับราคาทองคำมากเพียงแต่ว่า สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับค่าเงินบาทที่จะกระทบกับราคาทองคำก็คงเป็นเรื่องของ การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยนะฮะตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่ามีความเป็นไปได้แล้วล่ะที่กนง.ท่านจะปรับลดดอกเบี้ยลงอย่างน้อยสลึงหนึ่งนะครับถ้าออกมามากกว่าสลึงหนึ่งก็เป็น2สลึง50สตางค์เนี่ยก็จะเป็นประเด็นกดดันให้บาทอ่อนค่าลงหลายท่านที่ Trade ทองคำเนี่ยทำธุรกิจอื่นๆประกอบด้วยนะฮะมีนำเข้าส่งออกบางท่านทำธุรกิจร้านปืนด้วยโทรมาสอบถามผมตกใจเลยจะต้องซื้อปืนเข้ามาจะซื้อดอลลาร์เลยดีไหมตอนนี้ก็เรียนนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าหากว่า แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแล้วก็ มีการออกมาตรการเสริมอื่นๆในเรื่องของตลาดตราสารหนี้เนี่ยอาจจะกดดันให้ บาทอ่อนลงมาก็แน่นอนว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัว ราคาทองในประเทศนะถ้าหากว่าท่านที่จะเก็งกำไรในตัวดอลลาร์ future เนี่ยก็เข้าไปมีสถานะได้เหมือนกันเมื่อสัปดาห์หน้าเนี่ยประเด็นหลักในบ้านเราก็คงไปอยู่ที่เรื่องของการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ แบงก์ชาติเราเนี่ยดูเงินเฟ้อเป็นหลักหลายคนมองไว้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเป้าหมายของแบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้เงินเฟ้อนะที่เรียกว่า inflation targeting เนี่ยมันเป็นเป้าหมายขั้นกลางเท่านั้นเองแบงก์ชาติท่านศึกษามาแล้วจริงๆก็มีการศึกษาในต่างประเทศนะครับว่านโยบายการเงินแบบที่เราเรียกว่า exchange rate targeting monetary targeting มันมีจุดบกพร่องมีจุดอ่อนในบางประเด็นนะครับก็เลยพัฒนาออกมาเป็น inflation targeting เนี่ยตัวนี้ก็ดูที่จะ น่าสนใจที่สุดอีกแบบนึงอีกลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่า just do it ก็จะเป็นนโยบายการเงินที่แบงก์ชาติของ สหรัฐของญี่ปุ่นเขาใช้อยู่ just do it นี่ภาษาอังกฤษผมไม่เก่งซะด้วยสิแปลเป็นภาษาของผมแล้วกันประมาณว่าอยากจะทำอะไรในช่วงไหนคุณก็ทำไปเถอะให้มันเหมาะสมกับเศรษฐกิจในช่วงนั้นก็แล้วกันเราจึงเห็นว่าที่ผ่านมาเฟดเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ BOJ เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเพียงแต่ว่าเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติที่ใช้นโยบายการเงินแบบนี้เนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือสูงและถ้าหากว่าทำไม่ได้ตามเป้าเนี่ยต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนถึงเห็นแล้วนะฮะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ผลประชุม BOJ ออกมาเนี่ยตลาดก็รอเหลือเกินว่า BOJ จะประกาศเป้าออกมาไหมว่าเงินเฟ้อเนี่ยต้องอยู่เท่าไหร่รัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็กดดันเล็กๆคล้ายๆบ้านเราเลยว่า BOJ ต้องมีเป้าหมายนะว่าเงินเฟ้อเนี่ยคุณจะเอาเท่าไหร่ประกาศออกมาสักทีปรากฏว่า BOJ ไม่ประกาศนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นการส่งสัญญาณว่าจะใช้เงินในปริมาณเท่ากับที่ประกาศในการประชุมเดือนก่อนก็เป็นลักษณะเดิมเท่านั้น BOJ เขายังไม่ประกาศเป้าหมายเงินเฟ้อก็เลยไม่ได้ทำให้เยนเนี่ยอ่อนอะไรไปแรงนักนะครับแต่ว่าเชื่อว่าภาพรวมเนี่ยยังจะทำให้เยนอ่อนค่าตรงนี้ฮะคือสิ่งที่เรียนว่า ญี่ปุ่นกับสหรัฐเนี่ยเขาใช้นโยบายการเงินแบบนึงแต่ที่น่าสนใจจะเห็นเลยว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็เริ่มเดินเข้าหาเงินเฟ้อแล้วนะฮะเขาเริ่มกำหนดเป้าเงินเฟ้อกำหนดเป้าการว่างงานแล้วก็ส่วน BOJ เนี่ยก็มีการพยายามบอกว่าให้ BOJ กำหนดเป้าเงินเฟ้อด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติของเราใช้เงินเฟ้อเป็นเป้าหมายเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางที่ถูกอยู่แล้วแต่เป้าหมายสูงสุดของแบงก์ชาติเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเงินเฟ้อนะฮะเป้าหมายสูงสุดก็คือเป้าหมายเดียวกับกระทรวงการคลังนั่นแหละครับก็คงเป็นเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจเหมือนกันเพียงแต่ว่าแบงก์ชาติท่านมองว่าถ้าเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพอยู่ในระดับที่เหมาะสมมันก็จะเอื้อให้กับเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้ต่อเพราะนั้นถึงเรียนว่า หลายท่านมองว่าแบงก์ชาติทำไมไม่เอาดอกเบี้ยเอานโยบายเนี่ยไปดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเป็นหลักจริงๆท่านก็มีเป้าหมาย ของท่านนะครับว่าท่านดูเรื่องของเงินเฟ้อแล้วเดี๋ยวมันก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ในท้ายที่สุดอยู่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเราเห็นแล้วว่า เงินเฟ้อเริ่มปรับตัวลงมา เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงผู้ผลิตสินค้าอย่างที่เรียนไปเมื่อวานนี้เริ่มผลิตสินค้าออกมาขายได้แล้วถ้าหากว่ามี demand เข้ามาสนับสนุนเนี่ยสินค้าที่เริ่มผลิตได้หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีอุปสงค์มีความต้องการซื้อเข้ามาก็จะมี แรงซื้อแล้วก็มีสินค้ามาขายด้วยก็จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็มีความเป็นไปได้นะครับที่แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยแล้วก็จะอาจจะทำให้บาทอ่อนตลาดหุ้นอาจจะกลับมาฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวทองคำนะฮะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าคงเป็นการ Trade ในลักษณะเดิมนะครับว่าปรับตัวลงมาเนี่ยตอนนี้ยังไม่หลุดแนวรับนะครับแนวรับหลักๆเลยสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็อยู่ที่โลของเมื่อวันจันทร์ยังยืนยันที่เดิมนะฮะ1338 1340ถ้าเหนือยืนเหนือตรงนี้ได้ก็พอที่จะเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปมีกำไรก็ปิดสถานะนะครับแนวต้านยังอยู่ที่เดิมนะฮะ 1,380 แล้วก็ 1,400 เนี่ยขึ้นไปใกล้ๆนั้นก็ปิดสถานะออกไปแต่ถ้าหลุด 1,338 1,340 ไม่สวยจบแล้วรอบนี้ราคาก็จะปรับตัวลงไปต่อนะครับ ส่วนโลหะเงินนะฮะยืนเหนือ22เหรียญได้ก็พอที่จะซื้อได้เหมือนกันแต่หลุด27 21 21เหรียญ70เซนต์นะครับแล้วก็21เหรียญ80เซนต์เนี่ยก็ cut loss ออกไปปิดฝั่งซื้อแล้วอาจจะเก็งกำไรฝั่งขายก็ได้นะครับส่วนตัวตลาดหุ้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวขึ้นไปได้เหมือนกันแต่ว่าเขาถูกกดดันจากเรื่องของ MSCI นะฮะปรากฏว่าตัว InTouch เนี่ยมีปัญหาเรื่อง Free Float นะครับ MSCI ก็เลยบอกว่าไม่สามารถนำ InTouch เข้าไปคำนวณในตัวดัชนีได้ก็กดดันตลาดในภาพรวมเหมือนกันเพื่อนๆที่เอาไปคำนวณ MSCI อย่าง True Home Pro หลายๆตัวก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเชื่อว่าภาพรวมน่าจะยังโอเคอยู่ละยังไปต่อได้แต่ก็มีการปรับฐานกลับมาบ้าง พรุ่งนี้ตลาดการเงินปิดทำการเพราะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยนักลงทุนฝรั่งเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะขายลดความเสี่ยงลงนะฮะตลาดหุ้นก็เลยอาจจะมีการปรับฐานลงมาเมื่อวานนี้ขึ้นไปถึงแนวต้านที่นำเรียนประมาณสัก 1,100 จุดนะครับ 1,100 จุดเนี่ยสำหรับตัวเซ็ต50ตัวซีรีส์ M นะซีรีส์ที่ใกล้ที่สุดก็เป็นจุดที่เรียนว่าปิดสถานะซื้อลดความเสี่ยงลงสักหน่อยแล้วก็มารอซื้อที่ 1090 1085 ก็มาปิดตรงนั้นนะครับวันนี้มีโอกาสที่ตัวซีรีส์ M จะหลุดจุด cut loss คือ 1080 มีความเป็นไปได้เพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่า ตลาดของเราพรุ่งนี้ปิด แล้วก็ตลาดต่างประเทศเมื่อวานนี้ปรับฐานลงนะครับวันนี้ตัวซีรีส์ M แล้วก็ตลาดหุ้นไทยคิดว่าน่าจะมีการปรับฐานลงเหมือนกันแต่ว่า ต้องเรียนว่าถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับปรับตัวลงไปแม้ว่ามันจะหลุดเทคนิคเนี่ยที่1080จะดูไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าลงไปลึกๆสัก พันเท่าไหร่ฮะ 1,365 1,370 จุดเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับอันนี้ต้องเรียนว่าถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้าหากอยากจะไปทำบุญให้สบายใจหยุดวัน พรุ่งนี้นะครับก็อาจจะปิดสถานะออกไปก่อนหรือไม่ก็วิธีสเปรดไปก็ได้แต่เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยังน่าจะยังไปต่อนะครับสัปดาห์หน้าอย่างที่เรียนไปแล้วคือเป็นเรื่องของกนง.น่าจะมีผลพอสมควรเลยส่วนวันนี้นะฮะช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ประมาณสักบ่ายโมงที่ตลาดหลักทรัพย์มีงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของทองคำนะครับก็น่าสนใจทีเดียวมีทั้งมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นด้วย เชิญผู้ค้าทองรายใหญ่บิ๊กเนมไปเลย4เจ้าเนี่ยหนึ่งในนั้นก็แน่นอนมีคุณต่ายคุณธนรัตน์พัสวงศ์ผู้บริหารของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยก็ไปร่วมพูดคุยบนเวทีด้วยไม่รู้ละ4ท่านที่ไปพูดคุยกันเป็นใครผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าคุณต่ายหล่อที่สุดเจ้านายผมหล่อที่สุดอยู่แล้วเรื่องสอพลอขอให้บอกถนัดครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาพบกับพี่เก๋สัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีฮะ